สวัสดีนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
เรียนเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ อ่านพร้อมกันนะครับ English
English.
เอามา English
English.
เด็กหญิงตดอ่านใหม่ English
English.
มาเรียนเรื่องคำศัพท์นะครับ คำที่หนึ่ง เอาใหม่ เด็กหญิงตดเขียน เขียนแถวนี้ write เขียน อ่านตามนะครับ cat
Cat.
อ่านดังๆ cat
Cat.
แปลว่าแมว
แมว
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 เยี่ยมคำที่สอง dog
Duck.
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 No dog dog
Duck. Duck.
Glit แปลว่าหมา
แปลว่าหมา
ไม่ต้องมาแปลบอกว่าหมา
หมา
เยี่ยม เฮ้ย
ขึ้นเสียงทำไมหรอครับ
เดี๋ยว อ่านว่า lion
Lion.
Lion
Lion.
ดังกว่านี้ lion
Lion.
ดี แปลว่าสิงโต
แปง
สิงโต
สิงโต
จดนะครับ จดเดี๋ยวนี้
อะไรครู
อะไร มีอะไรเปล่า
เปล่าครับ ผมแค่จะบอกว่าถึงคำที่เท่าไหร่แล้ว
นั่งลงเดี๋ยวนี้ เยี่ยม อ่านอีกรอบนะครับ ตั้งแต่คำแรก cat
Cat.
อ่านดีๆ cat
Cat.
แปลว่าแมว
แมว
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 ดีคำที่สอง duck
Duck.
Duck
Duck.
แปลว่าหมา
หมา
เยี่ยมคำที่สาม lion
Lion.
Lion
Lion.
แปลว่าสิงโต
สิงโต
เยี่ยมวันนี้พอแค่นี้นะครับนักเรียนครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
Thank you, teacher.
บาย
Game over.